เปรี้ยวสวัสดีทุกคนเด้อจ้า วันนี้เปรี้ยวจะมาอัปเดตผักไทยในต่างแดนเนาะค่ะ หลังจากที่ปลูกผักไทยในต่างแดนได้อัปเดตจากหลังจาก 5 วันเนาะค่ะ ช่วงนี้แดดดีมากเลยค่ะทุกคน ผักเปรี้ยวก็เริ่มโตขึ้นมาค่ะ ใบโหระพาก็เริ่มใหญ่นะคะ อันนี้ได้มาจากน้องสาวนะคะ เปรี้ยวก็เลยมาเปลี่ยนกระถางดินให้ใหญ่กว่าเก่านะคะ เขาจะได้สวยนะ แล้วก็ผักอันนี้ก็จะเป็นผักของฝรั่งเนาะค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ เวลาเราเอาใส่ผัดมักกะโรนีหรือว่าผัดมาม่า เปรี้ยวก็แยกใส่กระปุกปลูกไว้นะคะ อันนี้จะเอาไปให้ย่านะคะ เพราะว่าย่าเปรี้ยวมักอีหยังที่เป็นค่อนข้างศิลปะนะคะ ส่วนบักกูดต้นนี้นะคะ ที่เปรี้ยวเขานะคะ เขาก็แตกออกมา เปรี้ยวก็เลยเก็บไว้นะคะ ส่วนบักกูดที่เปรี้ยวถ่ายให้เบิ่งเมื่อ 5 วันที่แล้วนะคะ เปรี้ยวก็มาเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขาค่ะ แล้วก็มีหนามขึ้นมา เปรี้ยวจะมาตัดออกนะคะ แต่ตอนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนดินแล้วนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้ใบเริ่มเงางามขึ้นมานะคะ แต่กระถางนี่บ่ทันได้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่ายังทันได้มีพื้นที่นะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะตัดกิ่งหรือว่าเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่าต้นบักกูดยิ่งเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินใหม่ ยิ่งทำให้เขาสวยงาม เขามีความสุขนะคะ พอดีเปรี้ยวหว่านเม็ดผักไว้ตรงมุมหนึ่งนะคะ เปรี้ยวก็เลยว่ารอให้อากาศข้างนอกค่อนข้างดีก่อน จั่งจะเอาไปปลูกนะคะ นี่แหละค่ะคือพื้นที่มีหน่อยนะคะ ในต่างแดนนะคะ ก็เลยหาหม่องไว้ยากนะคะ เปรี้ยวกะมีตรงทางเข้าบ้านนะคะ ที่วางตรงนี้จะเป็นที่วางขอบหน้าต่าง สามารถปลูกผักปลูกดอกไม้ได้นะคะ แต่เปรี้ยวชอบปลูกผักนะคะ ส่วนนี้ในห้องครัวนะคะ ต้นบักกูดต้นนี้กะหมู่ให้มานะ ได้ 2 ปีแล้วค่ะ เปรี้ยวก็เอามาแยกแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะ ในทุกๆ ปีเปรี้ยวก็จะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ใบเขาสวยงาม ส่วนต้นนี้นะคะ เปรี้ยวตัดยอดแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ นี่แหละค่ะ หลังจากตัดยอดนะคะ รอดมาได้ต้นหนึ่ง เปรี้ยวก็ดีใจหลาย มันเป็นความภูมิใจของเฮานะคะ ผักไทยในต่างแดนนะคะ ถ้าปลูกติดนี่เป็นอีหยังที่ดีมากเลย แล้วก็สิ่งที่ยากยิ่งกว่าคือการดูแลใส่ใจค่ะ เพราะว่าผักไทยจะค่อนข้างพิเศษแน่นะคะ เขาต้องการแสงแดด แล้วเขาก็ต้องการอาหารที่พอดีนะคะ เปรี้ยวก็ทดลองไปค่ะ ส่วนผักชีนี่นะคะ เปรี้ยวก็เอาแช่น้ำไว้นะคะ ใบแขวเลื่อยค่ะ บ้านเปรี้ยวเอิ้นเนาะค่ะ ก็พอแตกขึ้นมาพะยิพะเยาะนะคะ เปรี้ยวก็ดีใจ เปรี้ยวก็เลยมาเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ส่วนอันนี้ใบผักชีผักหอมป้อมเนาะค่ะ ก็ใหญ่แล้วค่ะ พอเปรี้ยวเอาออกมาข้างนอกใบก็แห้มเมิด เปรี้ยวก็เลยเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ แล้วก็ย้ายมาไว้ในห้องครัวนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ความสุขในต่างแดนของเปรี้ยวคือการได้แยงได้มองผักไทยที่เฮาปลูกเนาะค่ะ เป็นอีหยังที่มีความสุขค่ะ อย่างน้อยๆก็มีสัญลักษณ์ไว้แทนใจเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ